สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็จะมาสรุปอันดับการแข่งขัน Volleyball Nation League 2024 ประเภททีมหญิงกันค่ะ โดยแชมป์นะคะตกเป็นของทีมชาติอิตาลีค่ะ ซึ่งทีมชาติอิตาลีนะคะคว้าแชมป์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ในรายการแข่งขัน VNL ค่ะ ในการแข่งขัน Volleyball Nation League 2024 นะคะ หรือว่า VNL รอบ Final สัปดาห์ที่ 4 ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 มิถุนายนนะคะ ที่ Indoor Stadium หัวหมากกรุงเทพค่ะ โดยเราได้แชมป์รายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลการแข่งขันนะคะ อิตาลีตบโหดมากค่ะ เอาชนะญี่ปุ่นไปแบบสนุกเลยค่ะ 3-1 เซต 25-17 25-17 21-25 25-20 ค่ะ ส่งผลทำให้อิตาลีนะคะคว้าแชมป์สมัยที่ 2 มาครองต่อจากปี 2022 ค่ะ ส่วนญี่ปุ่นนะคะเข้าชิงเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็สร้างผลงานคว้ารองแชมป์เนชั่นลีก 2024 ค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 นะคะตกเป็นของโปแลนด์ค่ะ ต้องบอกว่าในรอบชิงอันดับ 3 นะคะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมบราซิลกับโปแลนด์นั่นเองค่ะ ปรากฏว่าบราซิลนั้นแพ้ไป 2-3 เซตนะคะ ด้วยสกอร์ 21-25 28-26 21-25 25-19 และ 9-15 ค่ะ ทำให้โปแลนด์นะคะคว้าอันดับ 3 มาครองในการแข่งขัน VNL 2024 ในครั้งนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทีมบราซิลเนี่ย 3 สัปดาห์แรกนะคะ สร้างสถิติค่ะ ไม่แพ้ใครเลยนะคะ แต่พอเข้ามาสู่รอบ final แพ้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น อดขึ้นโพเดียมรับรางวัลเลยค่ะ น่าเห็นใจทีมบราซิลจริงๆเลยนะคะ แต่เชื่อว่ายังไงพวกเธอก็สู้จนสุดใจแล้วล่ะค่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ใครล่ะอยากจะแพ้ แต่บราซิลก็ทำเต็มที่แล้ว ยังไงแฟนๆบราซิลก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจบราซิลกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปตารางคะแนน VNL 2024 กันนะคะ โดยอันดับ 1 นะคะ อย่างที่เราทราบดีก็คืออิตาลีค่ะ ได้แชมป์ไป อันดับ 2 ญี่ปุ่น อันดับ 3 โปแลนด์ อันดับ 4 บราซิล อันดับ 5 จีน อันดับ 6 ตุรกีค่ะ อันดับ 7 สหรัฐอเมริกา และอันดับ 8 ไทยแลนด์ของเรานั่นเองค่ะ อันดับ 9 นะคะ เป็นเนเธอร์แลนด์ค่ะ อันดับ 10 เป็นแคนาดา อันดับ 11 โดมินิกัน อันดับ 12 เซอร์เบีย อันดับ 13 เยอรมนี อันดับ 14 ฝรั่งเศส อันดับ 15 เกาหลีใต้ และอันดับที่ 16 บัลแกเรียค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ แฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็คงสงสัยนะคะ ว่าทำไมทีมสาวไทยของเราเนี่ยถึงกระโดดมาอยู่อันดับที่ 8 ในตารางได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราอยู่อันดับที่ 13 ในตารางนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยแพ้มากกว่าชนะค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าการที่เรารับเป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายรอบ final ใน VNL เนี่ยแหละค่ะ ทาง FIVB เขาก็เลยให้เราเนี่ยกระโดดมาอยู่อันดับที่ 8 ในตารางโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าการเป็นเจ้าภาพ รอบสุดท้ายของ VNL เนี่ยก็มีประโยชน์กับเราอย่างมากเลยนะคะ นอกจากแฟนๆเนี่ยจะได้พบเจอกับดาวตบนะคะจากทั่วโลกแล้ว ทีมไทยของเราก็ยังกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับที่ 8 ในตาราง VNL แบบอัตโนมัติเลยค่ะ แต่ในปีหน้านะสิคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากของสาวไทยเราแล้วนะคะในการแข่งขัน VNL 2025 เพราะว่ามีการเพิ่มทีมก็จริง แต่สุดท้ายแล้วถ้าทีมไหนได้อันดับสุดท้ายในตารางจะต้องตกชั้น และลงไปเล่นในดิวิชั่น 2 แล้วกว่าจะขึ้นมาเล่นในดิวิชั่น 1 บน VNL ได้เนี่ยมันยากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยทีมสาวไทยของเราจะต้องฟิตซ้อมอย่างดีเลยนะคะ เพื่อที่พร้อมลุยศึก VNL เราจะได้ไม่ตกชั้นนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับการแข่งขัน VNL ในปีนี้และปีหน้าที่กำลังจะมาถึง ที่ต้องบอกว่าใครได้อันดับสุดท้ายก็คือตกชั้นไปเลย เพราะไม่มีระบบ call ทีมแล้วนะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ มิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ